นี่คือ Time Frame M1 ข้อแรกที่เราจะคุยกันคือเรื่องของ RR ไม่ถึง TP สุดท้ายถ้าตามแผนก็คือกลับมา SL ตอบคำถามนี้ก็คือข้อแรกเลยเราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมเราถึงต้องเอา R 1 ต่อ 5 หรือ 1 ต่อ 6 ทั้งๆที่ถ้าเราเก็บ 1 ต่อ 3 หรือ 1 ต่อ 4 เราก็สามารถ TP ได้ เหตุใดทำไมเราถึงเลือกที่จะเก็บ R สูงขนาดนี้ การที่เราเลือก R สูงขนาดเนี้ยมันสามารถทำซ้ำได้หรือเปล่า แล้วจุดเข้าที่เราเข้าจริงๆอ่ะมันถูกจุดแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 1 ต่อ 4 1 ต่อ 3 มันจะทำซ้ำได้ง่ายขึ้นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือเรื่องของเราต้องการผลลัพธ์ในทาง RR หรือเราต้องการในทางกำไร ถ้าเราต้องการในทางกำไร ลองคิดดูว่าถ้าเราสามารถทำ1 ต่อ 3 1 ต่อ 4 แล้วเรา MM ชนะซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปได้เรื่อยๆ เราจะบวกเท่าไหร่ ต่อให้เรามี win rate แค่ 30%หรือ 50%แต่ถ้า RR มันมากกว่า 1 ต่อ 3 ขึ้นไปแล้ว เราสามารถพอร์ตบวกและพอร์ตเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดและมหาศาลมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องตอบให้ได้ว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเก็บ R 1 ต่อ 5 1 ต่อ 6 แล้วเราจะเลือกผลลัพธ์ทาง RR หรือเราจะเลือกผลลัพธ์ทางกำไรที่สามารถทำซ้ำได้สม่ำเสมอ keyword สำคัญมันไม่ใช่ RR แต่มันเป็นในเรื่องของ Time Frame ด้วย RR MM Win Rate แล้วต้องทำให้มันสัมพันธ์กัน ซึ่งสุดท้ายแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพียงแค่keyword เลยทำซ้ำสม่ำเสมอได้ตลอดหรือเปล่า แค่นั้นเลย